และพระเจ้าทรงอำนวยพระพรชีวิตบั้นปลายของโยบมากยิ่งกว่าบั้นต้นของท่าน พี่น้องถ้าเกิดเราอ่านพระคัมภีร์โยบนะคะพี่น้องจะเห็นว่าโยบเนี่ยเจอการทดสอบอย่างยากลำบากมากๆสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างแต่โยบมีท่าทีที่ถูกต้องคือเขาไม่บ่นว่านะคะเขาอาจจะรู้สึกน้อยใจแต่ในที่สุดเขาก็รู้ว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่ทุกสิ่งเมื่อพระเจ้าให้มาพระเจ้าเอาไปได้นะคะหมายความว่าเขามีท่าทีของความถ่อมใจที่ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขานะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเขาผ่านการทดสอบพระเจ้าอวยพรคืนให้เขาทั้งหมดทั้งหมดเป็น2เท่าไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะคะหรือลูกชายลูกสาวเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าเอ๊ะลูกชายลูกสาวก็ได้จำนวนเท่าเดิมแต่ถ้าพี่น้องคิดให้ดี พี่น้องไม่เท่าเดิมนะคะเพราะว่า ส่วนหนึ่งเพราะว่าลูกของโยบเสียชีวิตไปแต่ว่าโยบจะได้พบพวกเขาบนสวรรค์นะเพราะฉะนั้นโยบก็ได้ลูก2เท่าเช่นเดียวกันแต่ส่วนแรกคือไปอยู่ที่สวรรค์กับพระเจ้าแล้วนะคะแล้วโยบจะได้ไปพบกับพวกเขาเมื่อโยบจากโลกนี้ไปแล้วก็ลูกอีก7คนที่ได้ใหม่ในโลกนี้นะคะเพราะฉะนั้น พระเจ้ายุติธรรมนะคะพระเจ้าให้คืน2เท่าเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเจอการทดสอบอยู่ปัจจุบันนี้พี่น้องปล่อยตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเราทำส่วนของเราให้ดีที่สุดนะคะคือเราอย่าบ่นอย่าบ่นเหมือนคนอิสราเอลที่บ่นว่าพระเจ้าในความยากลำบากแล้วในที่สุดแล้วคำบ่นของอิสราเอลทำให้พวกเขาไม่ได้เข้าสู่แผ่นดินพระสัญญาของพระเจ้าแต่โยบไม่ได้บ่นนะคะเพราะฉะนั้นโยบได้ทั้งหมดคืนแล้วได้เป็น2เท่าเพราะฉะนั้นเราเลือกเองนะคะท่าทีการตอบสนองต่อความยากลำบากนั้นคือกุญแจที่จะ บ่งบอกว่าเราจะได้รับสิ่งใดนะคะและอีกสิ่งหนึ่งคือเมื่อชีวิตของเราเจอความยากลำบากนะคะข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องว่าทุกครั้งที่เราเจอความยากลำบากหมายความว่าสิ่งที่รอพี่น้องอยู่ข้างหน้าจะดีกว่าเดิมดีกว่าที่ผ่านมานะคะพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งที่ดีกว่าไว้ให้เพราะว่าการที่เราจะได้รับสิ่งใหม่บางครั้ง สิ่งเก่าจะต้องจบไปก่อนนะคะก่อนที่คนอิสราเอลจะได้เข้าสู่แผ่นดินคานาอันนะคะมานาก็หยุดตกนะคะมานาที่เลี้ยงชีวิตของพวกเขาก็หยุดตกนะคะแต่พวกเขาได้รับสิ่งใหม่ในแผ่นดินที่บริบูรณ์มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเมื่อประตูหนึ่งปิดประตูใหม่ก็จะเปิดออกนะคะแล้วสิ่งใดที่เราได้เสียไปในช่วงเวลาที่เราถูกทดสอบพระเจ้าก็จะคืนให้กับพี่น้องมากกว่าเดิมนะคะข้าพเจ้าสังเกตว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของข้าพเจ้าตลอดนะคะมันจะมีช่วงเวลาที่เหมือนกับเราต้องเข้าชั้นเรียน บททดสอบความเชื่อของเรานะคะ บททดสอบท่าทีการตอบสนองของเรานะคะแล้วเมื่อเราผ่านการทดสอบเราจะได้เลื่อนขั้นนะคะไปสู่ป 2 ป 3 หรืออะไรก็ตามเราก็จะได้โตขึ้นแล้วเราก็จะได้มากขึ้นจากเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากำลังตกอยู่ในการทดสอบหรือการทดลองอะไรก็ตามนะคะพี่น้องรักษาท่าทีให้ถูกต้องคือการที่เราขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอการที่วางใจพระเจ้าว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งนะคะ สิ่งต่างๆมันเกินกำลังของเราแต่อยู่ในการควบคุมของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่จะมีท่าทีที่ถูกต้องตอบสนองที่ถูกต้องในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะเพื่อที่พี่น้องจะได้รับพระพรเป็นสองเท่าค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ